สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีฮะ เจอกันกับวันศุกร์วันศุกร์อีกแล้ว วันศุกร์เราสนุกนะครับ วันนี้ก็เอฟเฟกต์หวานๆให้เข้ากันกับบทเพลง เอฟเฟกต์หวานสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงร่วมสมัยร่วมสมัยอีกแล้ว คืออย่างที่บอกนะคะว่าชีวิตผมเนี่ยจะเป็นการฝึกร้องเพลงมาจากตั้งแต่เพลงแบบ ลูกกรุงร่วมสมัย ลูกทุ่งร่วมสมัยอะไรก็ร่วมสมัยไม่เคยทันสมัยกับใครเขาเลย สโลแกนห้องเรานะครับ ท่านใดที่ร้องเพลงนี้ได้ขอให้ร้อง แต่ถ้าท่านใดที่ร้องได้ผมว่าเราอย่าถามอายุกันจะเป็นการสุภาพสุดเลย เราจะไม่นับไม่ถามอายุกันนะครับ เราจะไม่ถามว่าคุณอายุเท่าไหร่ คนร้องอายุเท่าไหร่ ไม่ไม่ โนโน ใครร้องได้ขอให้ร้อง ใครร้องไม่ได้ก็ขอให้อยู่รวมกันกับ เจ ซี ตรงนี้แล้วฝึกร้องไปด้วยกัน ถ้าอยากร้องนะครับ ท่านใดที่ เอ่อ อาจจะแบบทันสมัยในในรุ่นใหม่ๆยุคนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่ายังไม่เคยได้ยินเพลงนี้ก็ฝากเพลงนี้เอาไว้เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ท่านอาจจะชอบแหละ ท่านใดร้องไม่ได้มาอยู่รวมกันกับ เจ ซี ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยววิ่งตามเพื่อนที่ร้องได้กันไปติดๆฝึกร้องเพลงสไตล์นี้กันบ้าง โอเคเนาะ เพลงนี้เนี่ยน่าจะถูกใจรุ่นแบบ เอ่อ คุณพ่อคุณแม่ลุงลุงป้าป้านะครับ น้าน้าอาอานะคะ เพลงนี้เชียงรายรำลึกนะครับ เป็นเวอร์ชันดนตรีของ Pink Panther ครับ นราตรีหนึ่ง ซึ่งยังฝังใจเชียงรายฟ้าแจ่ม คืนนั้นว่าแหวง ด้วยแสงจันทรานภาสดใส ริมน้ำกบเย็น ด้วยลมพลิ้วผ่านซ่านซึมผิวกาย คืนนั้นเชียงราย มีเธอและฉันร่วมสัมพันธ์ไม่คลาย หนาวเย็นลมยิ่งเราอิงซบกัน ดวงจันทร์คล้อยต่ำ คืนนั้นยังจำ ริมน้ำราตรี ที่มีจันทร์ฉาย ฉะไหนมาลืมรักเราเคยสร้าง ริมฝั่งเชียงราย เมื่อคืนเดือนงาย นิยายสวาทบาดหัวใจไม่ลืม หนาวเย็นลมยิ่งเราอิงซบกันดวงจันทร์คล้อยตาม คืนนั้นยังจำริมน้ำราตรีที่มีจันทร์ฉาย ฉะไหนมาลืมรักเราเคยสร้างริมฝั่งเชียงราย เมื่อคืนเดือนงายนิยายสวาทบาดหัวใจไม่ลืม ดนตรีตอนท้ายบาดใจมาก สิ่งหนึ่งที่ผม จะเริ่มทำในวันนี้นะครับ ที่เพิ่มเติมก็คือดนตรีที่ผมเอามาร้องเนี่ยผมจะขอขอบคุณด้วย นะครับ อ๋อเอาอีกแล้วผมไปกดโดนอะไรอีกแล้วนะครับ คือเดี๋ยวนะ เนี่ยผมจะชอบกดไปโดนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเสียงผมก็จะหายไปประมาณนิดนึง ขอขอบคุณนะครับดนตรีที่ผมนำมาร้องวันนี้เป็นของ Music and Journey เอส ที ขอบคุณนะครับขอบคุณดนตรีด้วยครับ ขอบคุณที่ทำดนตรีดีๆมาให้นักร้องได้นำมาร้องเป็นเสียงคาราโอเกะตรงนี้นะครับ เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ คือคุณพ่อผมเนี่ยร้องให้กับคุณแม่ผมในวันที่คุณแม่ผมงอนนะครับคือก็อย่างว่าแหละเนาะคุณพ่อร้องเสร็จคุณพ่อก็บอกว่าอาลูกฝึกร้องไว้ลูกเพราะว่ามันเป็นเพลงของพ่อ ในตอนนั้นผมจำได้ว่าผมเพิ่งจะอายุราวๆสัก สิบสาม สิบสี่ เท่านั้นเองนะ สิบสาม สิบสี่ คุณพ่อบอกว่าฝึกร้องไว้เถอะลูกเพลงพวกนี้ดีเชื่อสิมันร่วมสมัยยังไงก็มีคนฟัง มาวันนี้ผมลองนำเพลงนี้ขึ้นมาร้องในช่องของผมก็เดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะปังหรือมันจะแป๊ก ฝากเพลงนี้ไว้นะครับเป็นเพลงที่หลายๆท่านจะได้รู้ว่าเออผมก็ร้องเพลงหลากหลายสไตล์นะไม่ใช่มาถึงผมจะแบบขี่ม้าออกล่าศึกอย่างเดียว ผมก็ร้องเพลงหลากหลายสไตล์นะครับแล้วก็ จะค่อยๆทยอยแบบร้องให้ทุกท่านได้ฟังนะเพลงสากลผมก็ร้องเป็นนะ เพลงสากลผมร้องเป็นมีหากินอยู่ไม่กี่เพลงหรอกครับ ฝากเพลงนี้ไว้เป็นความสุขเป็นเพลงแรกในวันวันนี้นะครับ เป็นเพลงเปิดเพลงแรกของเราด้วยจังหวะช้าๆสบายๆ เดี๋ยวเพลงถัดไปเราขยับจังหวะขึ้นมาอีกนิดนึง แต่เราจะทิ้งความเก่าไหมเดี๋ยวเรามาดูในเพลงถัดไปกันก่อนอื่นต้องขอขอบคุณก่อนนะครับ ขอบคุณผู้มีอุปการะคุณนะครับ ที่ให้ทิปหน้าช่องนะครับ ตามเลขที่บัญชีที่อยู่ตรงคำอธิบายเพิ่มเติม ขอบคุณที่ให้ทิปหน้าช่องเป็นการสนับสนุนนักร้องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณในทุกการสนับสนุนช่องสนับสนุนนักร้องนะครับ ชอบเพลงนี้แชร์เพลงนี้ชอบเพลงไหน แชร์ได้ทุกเพลงนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดใจฟังวนฟังซ้ำบอกต่อช่อง ชักเชิญชวนเพื่อนที่ท่านรู้จัก หรือคนที่ท่านรู้จักมาติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสนับสนุนให้กับผม ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนตั้งแต่ก้าวแรกที่ผมเดินแล้วก็เป็นนักร้องบน YouTube ขอบคุณที่สนับสนุนและเมตตาเอ็นดูนักร้องผู้ชายตัวเล็กๆจากต่างจังหวัดมานอกๆคนนี้ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกท่านในทุกการอุปการะคุณอย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่เลิกติดตามไม่ห่างหายกันไปไหน ขอบคุณทุกการฟังซ้ำเมื่อท่านฟังไปแล้ววันไหนท่านเบื่อท่านลองลงไปดูเพลงด้านล่าง แล้วก็เลือกฟังเพลงที่ท่านอาจจะยังไม่เคยฟัง คือเวลาที่เราไม่เคยฟังเพลงไหนเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้ฟังนะครับ ลองฟังดูว่าผมร้องเพราะ แล้วผมร้องถูกต้องไหม ผมร้องได้ดีไหม ลองฟังดูเผื่อท่านจะได้ชอบในเพลงที่ท่านไม่เคยฟังมันมาก่อน ขอบคุณทุกการอุปการะคุณอย่างยิ่งใหญ่มาอีกครั้งหนึ่งครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับกับเพลงถัดไป See you again for the next song นะ ฝากเพลงนี้เป็นเพลงแรกก่อนนะครับ บ๊ายบาย เพลงนี้ผมเรียบร้อย บ๊ายบาย